ยินดีต้อนรับครับนี่คือรายการ ChickenGamie มาฟังเรื่องราวพื้นบ้านของภูตแม่น้ำโขงในรูปแบบ digital art กันครับชอบกดไลค์ใช่กด sub นะครับมารับฟังกันเลย เรื่องราวความรักที่หวังแค่เพียงได้ครอบครองของนางพญาดินแดนอสูรใต้ลำน้ำโขง ที่ยังคงรอคอยชายอันเป็นที่รักมานานนับพันปีเพียงหวังว่าจะได้ครองรักกับชายคนรักตลอดไป นางยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ตัวเขามาครอบครองและผลของการยึดมั่นในมิจฉาทิฏฐิอย่างแรงกล้านี้ส่งผลให้ดวงจิตแห่งภูตถูกกับดักของบ่วงกรรมมัดตรึงไว้ไม่ให้หลุดไปสู่สัมปรายภพแต่ยังคงเวียนว่ายหลอกหลอนผู้คนจนกลายมาเป็นเรื่องราวเล่าขานของภูตแม่น้ำโขง บัวผันสาวชาวบ้านชวนนายทองมีเพื่อนรักกินข้าวกับไข่ประหลาดที่ได้มาจากแม่น้ำโขง แต่ทองมีปฏิเสธบัวผันจึงกินไข่แล้วเกิดกระหายน้ำอย่างแรงต้องกระโดดลงเรือไปดื่มต่อกลางลำน้ำโขง ทำให้เธอต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมของภูตแม่น้ำโขง ทองมีส่งเสียงให้คนช่วยจับบัวผันทิดเคนกระชากตัวบัวผันขึ้นจากน้ำ เธอตวาดเกรี้ยวกราดว่าเธอไม่ใช่บัวผัน และทั้งคู่ได้จมลงไปอยู่ใต้น้ำด้วยกันเท่าเชียงล่าและชาวบ้านได้แต่ภาวนาขอให้พระพุทธรูปพระเจ้าพระองค์ดำคุ้มครองให้ทั้งสองปลอดภัยทิดเคนรอดมาได้จึงบอกชาวบ้านว่าบัวผันถูกจองจำอยู่ที่เมืองใต้น้ำ นายแพทย์อัคนีได้เดินทางเข้ามาทำวิจัยเรื่องจิตเวชศาสตร์วัฒนธรรมเพื่อสานต่องานวิจัยของหมอประเวศผู้เป็นพ่อที่ได้ทำการศึกษาค้นคว้าและเก็บข้อมูลวิจัยโรคทางจิตที่เกิดจากความเชื่อและสิ่งลึกลับในถิ่นชนบท หมออัคนีเข้าร่วมในพิธีเข้าทรงของคำแพงซึ่งเป็นนางเทียมของผีฟ้าชื่อเจ้าแก้วพิมพาเธอบอกข่าวบัวผันกับสมัยหมอแคนคนสนิทของหมออัคนีและชาวบ้านเพื่อบันทึกวิดีโออัคนีเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่เชื่อว่าบัวผันถูกผีแม่น้ำโขงเข้าสิงและยังพยายามหาทางพิสูจน์เรื่องทั้งหมดว่าเป็นเพียงแค่การอุปทานเท่านั้น หมออุ่นเงินที่แต่งงานกับเจ้านางโคมคำอดีตคนรักของหมออัคนีและเจ้าวรวงศ์น้องชายของเจ้านางได้มาขอพบอัคนีเพื่อชวนไปดูพระธาตุประจำตระกูลที่พังลงมาเจ้าวรวงศ์คิดจะฆ่าอัคนีที่สลัดรักพี่สาวแต่แท้จริงแล้วอัคนีคิดกับเจ้านางโคมคำแค่น้องสาวเจ้าวรวงศ์กับหมออุ่นเงินวางยาพิษอัคนีแล้วทิ้งลงในแม่น้ำโขง ทำให้อัคนีได้พบกับพญาจันทร์และเจ้าแม่ทอหู ภูตแห่งแม่น้ำโขงที่จับตัวบัวผันไป เพราะต้องการแก้แค้นที่ชาติก่อนบัวผันกับหมออัคนีแอบรักกันทั้งที่หมออัคนีเป็นคู่สยุมพรของตนเจ้าแม่ทอหูพยายามจะขังอัคนีไว้อีกคนแต่อัคนีจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้จึงหนีรอดกลับมา ในอดีตเจ้านางแก้วบัวทองอดีตชาติของบัวผันเจ้านางผู้เลอโฉมลูกสาวคนเดียวของเทวีศรีอุสา ผู้เป็นเมียของคำฟ้าขุนนางฝีมือดีคนสนิทของเจ้ามุงเมืองซึ่งเก่งทั้งเรื่องรบและการปกครองแต่มีข้อเสียคือเป็นคนหูเบามักเชื่อคำยุยงของเมียอย่างศรีอุสาภายหลังได้ยึดอำนาจจากเจ้ามุงเมืองสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าคำฟ้าแทนเจ้ามุงเมืองอดีตเจ้าหลวงแห่งเวียงล่าหนองบิดาของเจ้านางทอหู ขุนแสนเมืองเป็นองครักษ์ของเจ้ามุงเมืองมาแต่ก่อนแต่สุดท้ายตัดสินใจอยู่ฝ่ายค้ำฟ้าโค่นบัลลังก์มุงเมืองเพราะเห็นแก่ประชาชน ยอมแต่งงานกับแก้วบัวทองตามที่ศรีอุสาสั่งเพื่อให้ทอหูกสาวคนรักรอดจากการถูกประหารต่อมาเจ้านางแก้วบัวทองและมหาเทวีศรีอุสาใส่ร้ายเจ้าทอหูกต้องโทษถูกจับถ่วงลำน้ำโขงทั้งเป็น จนก่อให้เกิดเหตุอาเพศเมืองล่มสลายอยู่ใต้แม่น้ำโขงในชาตินี้บุญเรือนโศกเศร้ามากที่บัวผันลูกสาวหายไปและหลวงพ่อจูมสามีก็บวชไม่สึกแต่ไม่นานนักบัวผันก็กลับมาในสภาพที่ถูกเจ้าแม่ทอหูกสะกดจิต เจ้าแม่ทอหูกต้องการให้ทุกคนรวมทั้งหมออัคนีเข้าใจว่าบัวผันเป็นภูตผีปีศาจเพื่อจะได้เลิกรักบัวผันเสียแต่หมออัคนีไม่เชื่อและพยายามหาทางพิสูจน์ เจ้าแม่ทอหูกยิ่งเหิมเกริมหนักพาบริวารพญาจันทร์และเขียวค่อมออกไปอาละวาดฆ่าคนและจับหญิงสาวบริสุทธิ์ลงไปสังเวยพร้อมกับป้ายความผิดให้บัวผันจนชาวบ้านพยายามจับบัวผันเผาทั้งเป็นแต่หมออัคนีไปช่วยห้ามปรามไว้ เจ้าแม่ทอหูกจึงจับบัวผันลงไปใต้บาดาลอีกครั้งและบังคับให้บัวผันดื่มเลือดของนางจนบัวผันเริ่มมีสภาพครึ่งคนครึ่งภูตและดุร้ายกว่าเดิมบัวผันกลายมาเป็นภูตกลับมาฆ่าคนเพิ่มขึ้นรวมถึงเจ้าวรวงศ์ที่พยายามจะเข้าไปขโมยสมบัติในพระธาตุอีกด้วยเจ้าแม่ทอหูกสั่งให้บัวผันจับตัวจำปาหญิงสาวคนสุดท้ายไปสังเวยเพื่อตนจะได้เป็นอมตะ แต่หมออัคนีคล้องสร้อยที่คอบัวผันไว้จนกระทั่งบัวผันหมดฤทธิ์ส่วนตัวเองก็ตามลงไปช่วยสาวเคราะห์ร้ายที่ใต้บาดาลและพบความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วเจ้าแม่ทอหูเองต่างหากที่เป็นภูตแม่น้ำโขงหมออัคนีรีบกลับขึ้นมารวมกับหลวงพ่อจูม และชาวบ้านสวดอธิษฐานจนวันเพ็ญเดือน10ที่ประตูสามภพเปิดออกเจ้าแม่ทอหูพยายามตั้งพิธีบูชายัญ จำปาเข้าต่อต้านแต่วิญญาณของคนที่เจ้าแม่ทอหูฆ่าตายถูกพระยายมปลดปล่อยออกมาเข้ามาช่วยมนุษย์จัดการกับเจ้าแม่ทอหูจนในที่สุดเจ้าแม่ทอหูก็อ่อนแรงและหมดฤทธิ์ลงเมืองบาดาลก็ค่อยๆสูญสลายไปนับจากนั้นในท้ายที่สุดหมออัคนีกับบัวผันก็ได้แต่งงานกัน 20 ปีผ่านไปบัวผันให้กำเนิดลูกสาวชื่อใบบัวซึ่งหน้าตาเหมือนบัวผันไม่มีผิดเพี้ยนใบบัวเดินทางมายังนครพนมเพื่อเยี่ยมเยียนบุญเรือน และเผลอเดินไปเล่นริมแม่น้ำจนพบไข่ขนาดใหญ่วางอยู่โดยไม่รู้ความเคลื่อนไหวทุกอย่างอยู่ในสายตาของเจ้าแม่ทอหูภูตแม่น้ำโขงที่ไม่มีวันถูกกำจัดไปง่ายๆ ก็หวังว่าจะชอบเรื่องเล่าตำนานของ ChickenGamie นะครับไว้พบกับนิทานเรื่องเล่าน่าสนใจกันได้ใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ